อ่ะจดเอาโอเค วางครับ
พี่คุยกับพี่ผู้ชายครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับพี่
ก่อนที่เขาจะหายตัวไปเป็นวันที่สิบสี่มีกรณีเกิดเขาได้ยินมีคนมาตามฆ่า ก็เลยรอเขาก็รอเวลาว่าลูกจะกลับมาตอนไหนแล้วก็รอจนถึงสามโมงเย็นก็เลยได้มีการไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครนายก อ่ะก็แจ้งความเจ้าหน้าที่บอกว่าแจ้งได้แต่ว่าเราต้องมีเอกสารมีหลักฐานยืนยันอ่ะพอหลังจากเสร็จที่นครนายกแล้วก็ได้ส่งแฟนขึ้นรถกรุงเทพกรุงเทพปราจีนบุรี แล้วเขาหลังจากนั้น พอเวลาประมาณหกโมงหกโมงเย็นเขาโทรบอกว่าให้กลับมาดูลูก แล้วตัวเขาก็เลยถามเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกเขาอยู่บ้านนาหลังจากนั้นก็ไม่มีการติดต่อกันอีก จนวันที่สิบหกเช้าวันที่สิบหก เขาโทรมาบอกว่าเขาอยู่ที่สพอวิหารแดง เจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าเขาต้องการติดต่อให้ไปส่งที่โรงพยาบาลศรีธัญญา แล้วก็ได้มีการติดต่อกันเรื่อยๆว่าเออให้เอาเอกสารไปให้เขานะอะไรนะแล้วก็ให้เราอะไปก่อนเดี๋ยวเขาจะตามไปแต่ตัวเราไม่แน่ใจ ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าก็รอรอจน เขาโทรมารอบสุดท้ายก็เลยถามว่าป้าต้องการให้แม่ไปจริงใช่ไหมไปหาจริงใช่ไหม เขาบอกว่าให้ไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยก็เลยนั่งรถไปแล้วก็มีการโทรโทรมาเขาก็โทรมาบอกว่าเนี่ยมีคนตามฆ่าเขา ถ้าว่าเขาตายในวันนี้ให้ไปหาคนชื่อน้อยคนชื่อสอนคนชื่ออ้วนให้เขาช่วยเคลียร์ให้ แล้วหลังจากนั้นก็โทรมาโทรมาก็โทรมาถามแล้วก็มีการติดต่อถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วเขาก็เลยถามว่าตกลงว่าจะให้ไปที่ศรีธัญญาหรือไปที่ธัญลักษณ์เขาบอกว่าให้รอเขาติดต่อกลับมาแล้วแล้วเขาติดแล้วก็ติดต่อกลับมาเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ธัญลักษณ์แล้ว เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ธัญลักษณ์แล้วให้มารับเขาที่ธัญลักษณ์เขาอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ ตัวหนูก็เลยไปที่ธัญลักษณ์พอไปถึงเขาก็ทำเอกสารทำอะไรเขาบอกให้นั่งรอเขาอ่านั่งรอเสร็จเขาบอกว่าให้ไปเรียกแท็กซี่ ก็ได้ไปเรียกแท็กซี่เรียกแท็กซี่แล้วขึ้นรถแท็กซี่แท็กซี่ถามว่าจะไปไหนเขาบอกไปคลองสาม พอขึ้นแท็กซี่แล้วเขาบอกว่า ให้แม่กลับแม่กลับบ้านนะอ่าหนูก็เลยบอกว่าถ้าเกิดกลับบ้านก็ต้องไปลงฟิวเจอร์เขาเลยบอกคนขับรถว่างั้นก็ไปลงฟิวเจอร์คนขับเลยบอกว่าไปลงคลองสามพร้อมกันไหมหนูเลยบอกว่าขึ้นรถมันขึ้นรถลำบากให้ลงฟิวเจอร์ดีกว่าจะได้ขึ้นรถสบายอ่าแล้วหนูก็ลงช่วงเวลานั้นก็จะประมาณสามโมงกว่า
สามโมงเย็นใช่ไหมครับ
สามโมงเย็นสามโมงเย็นของวันที่สิบหก
พร้อมกับเขาเลยใช่ไหมครับ
ไปพร้อมกับเขาแต่ตัวเขาไม่ได้ลง
อืมพี่ลงก่อนใช่ไหมครับ
อ่าลงก่อนเขาก็บอกว่าแม่กลับบ้านไปดูลูกนะแล้วก็หอมทีนึงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่บ้าน
อืมหลังจากนั้นขาดการติดต่อจนกระทั่งมามารู้ทีหลังใช่ไหมครับ
จ้ะขาดการติดต่อไปเลยแล้วก็ยันเช้าวันที่สิบแปดได้ยินญาติพูดว่ามีคนกระโดดสะพานลอยเสียชีวิตแล้วเขียนว่าเป็นศพไม่มีญาติ ก็เลยเอะใจก็เลยให้ลูกชายเปิดคลิปดูแล้วก็ได้ไปดูศพติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ไปดูศพ คือว่าเป็นศพเขา
ครับก่อนหน้านี้เขามีการได้ได้ระบายกับเราไหมครับเกี่ยวกับเรื่องความเครียดในการทำงานอะไรของเขาอะครับ
ก็มีการพูดแค่ว่าเขาทำงานไปจอดรถไปอะไรเงี้ยจะมีปัญหาแบบว่าเวลาคนอื่นจอดได้แล้วเขาจอดไม่ได้ได้มีแต่แบบว่ามีการทาง ไอ้เจ้าของเซ็นทรัลเวิลด์ได้มีการว่าแจ้งความว่ามาจับเขาแล้วก็บางครั้งก็บอกว่าตำรวจบอกว่าเขาเป็นคนบ้ามั่งเป็นสายทหารมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมีเรื่องนี้เรื่องเดียวที่ที่เขาเล่าให้เราฟังและที่เรารู้ว่าเขามีความเครียดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะแค่นั้น แล้วในส่วนเรื่องทางทางบ้านเราก็คือมันมีปัญหาระหองระแหงกันมานานแล้วแค่นั้นเองก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นอกนั้นก็ไม่มีเรื่องความที่ว่าเขาเครียดกันอะไรก็ไม่มี
ครับ
เขาจะเสีย
นี่เขาทานเออช่วงเนี้ยที่ทราบมาเนี่ยช่วงนี้เขากินกาแฟเยอะใช่ไหมครับต่อวันวันเท่าไหร่อะพี่
เป็นสิบ
สิบซองแล้ว
ต่อวันเหรอฮะ
ค่าต่อวัน
แล้วก่อนก่อนหน้าเนี้ครับสักเดือนหรือสองเดือนเนี่ยเขาทานเยอะขนาดนี้ไหมครับ
ไม่ก็เจ็ดอย่างห้าหกห้าหกมัน
เขาทานอย่างนี้มามาระยะเวลานานหรือยังครับปริมาณเยอะขนาดเนี้ยครับ
นานนานแล้วแต่มีมาช่วงห้าหกเดือนหลังก็มีจะมีทานเหล้าบ่อย
ช่วงช่วงระยะเวลาห้าหกเดือนเนี่ยที่พี่บอกว่าเขาเริ่มเริ่มดื่มกาแฟเยอะแล้วก็เริ่มหันมาทานดื่มเหล้าเนี่ยครับช่วงเวลานั้นเนี่ยเขามีความเครียดหรือว่ามีปัญหาอะไรกับชีวิตเรื่องไหมครับเขาถึงมาหันมาพึ่งในทางด้านเนี้ยครับพี่เรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานมาเป็นปีแล้วค่ะ
เหมือน
คือไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเฉยๆอยู่บ้านก็คืออยู่บ้านเล่นอยู่กับลูกอะไรอยู่กับลูกดูหนังฟังเพลงปกติ
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานอะไรครับพี่
ดู ขับรถนะคะขับรถเจ้านาย
ขับรถเจ้านายก็คือหมายความที่ที่พี่บอกว่าขับรถเจ้านายแล้วมีปัญหากับเรื่องที่จอดรถเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ก็คือมีปัญหาปุ๊บแล้วก็ว่างมาเป็นปีใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือเหมือนเขาหมดจ็อบงานแล้วเขาก็หยุดยาวมาเป็นปีเขาบอกว่าเขามีปัญหาตรงนี้แล้วก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรถ้ามีปัญหาก็มันก็ให้หยุดมาอยู่บ้านเขาก็หยุดมาอยู่บ้านเป็นปีแล้ว
ปกติแล้วคนชีวิตเขาเนี่ยเอ่อนิสัยเขาเป็นคนอะไรร่าเริงไหม หรือเป็นคนเก็บกดอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่เขาเขาไม่เก็บกดก็ก็พูดเล่นพูดอะไรพูดหยอกล้อพูดเล่นกับลูกปกติคือ
แล้วคนอื่นนะฮะคนอื่นคนอื่นอ่า
นิสัยไม่นิ่ง
พวกเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่กับเพื่อนบ้านเขากับญาติพี่น้องเราก็คือเขาจะมีปัญมีปัญหากันก็ ไม่ถูกกัน
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเก็บกดหรือกดดันไหมฮะ
ก็อาจจะมีส่วนเพราะเราก็เพราะเราก็ไม่รู้
อืมครับ
ในมุมมองพี่อะครับสาเหตุการที่เขาตัดสินใจที่ฆ่าตัวตายทีเนี้ยครับพี่คิดว่า เขาเกิดจากอะไรครับพี่
นี่ก็ตัวเองอะคิดว่าเขาเครียดแต่ไม่ทราบว่าไอ้เรื่องที่เขาเครียดเขาเครียดเรื่องอะไร เพราะที่เขาพูดก็คือแค่ว่าปัญหาเรื่องที่ทำงานเขาแล้วก็ในส่วนที่ว่าเขามีปัญหากับทางบ้านเรา เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเครียดเขาเครียดเรื่องอะไรเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น
ก็สิ่ง
เอ่อพี่อยากพูดความในใจอะไรบ้างครับที่พี่ยังไม่ยังไม่ได้พูดมาก่อนเลย
ก็คืออยากรู้ว่าเขาทำไมตัดสินใจแบบนี้เพราะเขาเคยบอกเราว่า ไม่ว่ายังไงห้ามทำอะไรโง่ๆห้ามคิดอะไรโง่ๆแบบนี้ อยากอยากทราบแค่นี้
ย้อนไปได้ว่า
เดี๋ยวอืม
ถ้าย้อนไปได้นะครับแล้วรู้ว่าเขาจะคิดสั้นแบบเนี้ยพี่จะทำอย่างไรครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เศร้าเช่นเนี้ยครับพี่
คือก็จะพูดคุยกับเขาว่าว่าให้เขานึกถึงอนาคตลูก ว่าเพราะว่าลูกก็กำลังเรียนกำลังโตถ้าเกิดเขาไปแล้วลูกยังไม่โต แล้วเขาจะปล่อยให้เราดูแลคนเดียวยังไงคะและอนาคตลูกจะเป็นยังไง
แล้วหลังจากนี้อะครับพี่ตอนนี้เรา เราต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วอะครับพี่พี่จะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงครับ
ก็คือจะเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุดนะคะเขาบางทีเขาคิดอาจจะคิดว่าเราคง มีวุฒิภาวะที่สามารถเลี้ยงดูลูกได้เขาไม่อยู่เขาคงได้คิดทำแบบนี้ค่ะ